สวัสดีครับ ผมเหน่งจาก Flash Sale Prop รับทำการตลาดและโฆษณาหาผู้ซื้อมาซื้อทรัพย์ของท่านครับ วันนี้มีที่ดินต้องการขายด่วนมานำเสนอ อยู่จังหวัดฉะเชิงเทรา อำเภอพนมสารคาม เกาะขนุน ติดริมถนนดำครับ ตำแหน่งนี้คือสี่แยกนาน้อย เส้นตัดถนนระหว่างเส้น 331 และเส้น 3076 เป็นเส้นทางผ่านไปอำเภอพนมสารคามได้ เลยจากสี่แยกนาน้อยมาประมาณ 900 เมตร ที่ดินจะอยู่ซ้ายมือเลยหัวโค้งไปครับ ที่ดินแปลงนี้ขนาดเนื้อที่อยู่ที่ 21 ไร่ 2 งาน 21 ตารางวา ที่ดินหันไปทางด้านทิศเหนือ หน้ากว้างของที่ดินประมาณ 163 เมตร ลึกประมาณ 894 เมตร ที่ดินแปลงนี้ทะลุถนนเส้น 304 ฉะเชิงเทรากบินทร์บุรีได้ ห่างอยู่ที่ประมาณ 8 กิโลเมตร และสามารถเชื่อมทางได้หลายเส้นทาง เช่น 3245 3378 และ 3076 แปลงนี้เราขายพร้อมต้นยูคาทั้งผืน สามารถตัดขายทำกำไรได้ครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมด้านใด สามารถติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์และไลน์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ